วันนี้มาผัดถั่วลันเตาใส่กุ้งกันครับ เมนูง่ายๆ อร่อยๆ นะครับ ลวกถั่วลันเตากับกุ้งกันก่อน เอาแค่พอสุกนะครับ เราจะเอาหัวกุ้งกับเปลือกกุ้งลงผัดในน้ำมันเป็นการ infuse กลิ่นนะครับ ผัดให้แค่พอหอมๆ แล้วก็ตักออกได้เลย ใส่กระเทียมบุบลงผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ แล้วตามด้วยแครอทหั่นฝอย ผัดถั่วลันเตาของเราจะได้มีสีสวยๆ เขียวๆ ส้มๆ นะครับ พอแครอทสุก ใส่ถั่วลันเตาที่ลวกไว้แล้วลงไปครับ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาลงจานเสิร์ฟเลยครับ โรยหน้าด้วยพริกไทยนิดนึงนะครับ แค่นี้ก็พร้อมอร่อยแล้วนะครับ ทำง่ายกินอร่อยแบบนี้อย่าลืม krisfood นะครับ แล้วไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย